อันนี้ของทำไร้พ่าย แคป13หมด มี4ชิ้น ขาดเกาะชิ้นหนึ่ง อาวุธก็ ตีตกลงมา ไฟ10วิญญาณเต็ม ลิขิต5แล้วก็เสื้อนี้เตรียมไว้เปลี่ยนคลาส7พวกประดับนี้เอาไว้ ปั๊มเงิน อันนี้เป็นไร้พ่าย ขาดปลอกแขนข้างเดียวขาดภาพ ปลอกแขนอยู่อีกตัว ปลอกแขนไร้พ่ายข้าง ขาดภาพมาคราฟกับ ทำปลอกแขนไร้พ่ายอีกอันหนึ่ง ก็ให้ตัวรองครับ ใช้อันนี้ครับ ตัวละ300ก็อันนี้ได้2ชิ้นตัวหลักก็ได้อีก2ชิ้นก็เป็น4ชิ้น มันจะขาด เศษพลอยนิดหน่อย เศษพลอยประมาณหมื่นหน่อยๆสว่าง ทำไว้แล้วเหล็กหลอมพร้อมแล้วคัมภีร์มีพร้อมแล้ว ก็ประมาณนี้ ตัวนี้ทำผลิต ประดิษฐ์อาวุธ5เซตดีขั้น4อาวุธมังกร ขั้น2เกาะขั้น1อันนี้ไม่ได้ยัดอะไรมาก อันนี้ตีไว้อย่างละ10ก็เติมพลัง20บวกนะครับ อันนี้50กระบี่46ทวน33ธนูยังไม่ได้เปิดเพราะว่ายังไม่ได้ เปิดร้านขั้น4ยังไม่ได้ซื้อ แฟชั่น233อันนี้เป็นชุดฟาร์ม EP อันนี้ไว้ปั๊ม เหรียญ แล้วก็มีชุด อันนี้ทำไว้ฟาร์มเหรียญยุทธบัฟ10ปีกมีอันเดียว อันนี้ฟาร์ม EP อันนี้เอาไว้ฟาร์มเหรียญยุทธ อันนี้เอาไว้ปั๊ม เหรียญตำลึง อันนี้ก็หมวกก็ฟาร์ม EP อันนี้ก็ ปั๊มตำลึงอันนี้ก็ฟาร์มเหรียญยุทธ buff เหรียญยุทธประมาณ 100% เท่าตัว ก็ของเซียน นี้ไม่ได้ดันค่าเซียนมาก ของเซียนก็ประมาณนี้ เพราะว่ารอเซียน10แล้วค่อยไปลง ชั้น3จะได้ออฟดีขึ้น ล่างทองก็ อีก3ดาวได้เปิดอีกหน้าหนึ่ง อันนี้2หน้าแรกเต็ม หน้าที่3ขาดแค่เกาะ สัตว์เลี้ยง4ดาว2ตัวไอชั้น4 2ตัว สัตว์วิเศษก็ มีหงส์มีมังกร แล้วก็เทียบีอีก3ตัว อะไร ปีกก็ ใช้อันนี้อยู่คีดาเมจ ก็มุก ครบ11อัน จะได้บัฟพีเค แต่ยังรีหาไม่ครบบัฟพีเคได้แค่นี้ ก็ประมาณนี้ แล้วก็ผมขายคู่กับ อีกรหัสด้วยนะ ขายเป็นคู่ ตรงนี้จะเป็น <coughs> ควบคุมไฟขั้น4แล้ว เอาไว้ทำระเบิด5เปลี่ยนคลาสได้ ตัวเด็กก็เอาไว้ฟาร์มเงินอย่างเดียวไม่มีอะไร อาจจะมีของ นิดๆหน่อยๆช่วยเก็บของเซียนอะไรได้ ช่วยฟาร์มหาของเซียนได้ นี่ก็ของในคลัง มีปลอกแขนลายพราง ประมาณนี้ครับ